เร็วเลย พอเริ่ม
ครับเรามาเก็บลูกว่ากัน นะ
เฮ้ยจะปกป้องเจ้าลิ้นเหรอ
ว่าพันธุ์นี้มาจากพุทธมณฑลสาย
นี่ บัว
4นะครับของกาญจนาวันนี้เอามาปลูกเองนะ100 เมตรได้ต้นเดียวนี่แหละ เพราะว่า ปลูกยากดูแลลำบากนะครับ นะ ต้นนี้ก็เลยเกิดมาด้วยความคงทน เพราะว่าต้นนี้รู้สึกว่าจะ
จะแสบตานิดหนึ่ง
ครับโอ้นี่ลูกเบ้อเร่อเลย อย่าให้เห็นนะ ลูกเบ้อเร่อเลยหวานอร่อย เด็กๆทานแล้ว นี่ลูกนี้ใหญ่มาก
อู้
โอ้หวานมาก หวานมากหวานมาก เราก็จะได้ประมาณนี้นะ ถ้าสูงกว่านี้ไม่ได้แล้ว
โอ๊ย โอ๊ยจะมอง
เฮ้ยอย่า มาขอใกล้ๆมันรบกวนรายการ
ก็ จริงก็อยากได้ขึ้นมากไปกว่านี้นะ แต่ค่อยๆเอื้อมเอาเดี๋ยวตกลงมาเจ็บ
รักมาก
เอา
ตอนนี้โรคโควิดกำลังระบาดอยู่
เกี่ยวอะไรกับโควิดเนี่ย
เราก็จะกิน ลูกอะไรนะ
เชอรี่ลูกว่าว
เออ
เอ้ย
อ้าวไม่ใช่เชอรี่
อันนี้ไม่ใช่แม่ว่านะลูกว่า นะ
แม่ว่า
ถ้าแม่ว่านี่โดนตีเลย อันนี้ลูกว่าไม่โดนตี
เป็น
ปนน้ำมันหน่อย
เด็ก
ปนน้ำ
อะไรครับ
ลูกแม่วาลิต
อ้าวไอ้นี่
อันนี้แม่ว่าลูกว่า โอ้ยเอาไม่ได้นะโอ้ยนี่เยอะๆเลยเอาไงวะเนี่ย
เปิดน้ำ
สูงสวยสวยสุด เป ลูกว่าสองอันเนี่ยลูกว่าตกเนี่ย
อะไรเนี่ย
สองลูกเลย
อะไร ยัง
เอาอ๋อยังมีลูกแดงๆมาทำไมเนี่ย
อร่อย ได้พอไปสองลูกแล้วครับ
จะลูกดำลูกแดงมาทำไม
เปทำตกรู้ปะ ไอสองลูกนั้นอะ
อย่างน้อยก็ได้กลับคืน ไม่เบรกมาตรงนี้
ช่างกองมืออาชีพ
ที่ไร้ความสามารถ
เอาไอ้นี่ โอ
จังหวะนี้นะฮะลูกปลาเยอะมากเลย
้ ซูม ซูม
จะสู้ไปหามะเขือเทศหรือไง
เอาเดี๋ยวก่อน
จังหวะนี้นะฮะ
อ้าวพอกดพอดเลย
พอนะฮะหยุดไม่อยู่
หยุดไปเลย